ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวเครื่องเล่นแผ่นของ Samsung นะครับผม เวลาปิดเปิดเครื่องก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานก็คืออ่านแผ่น ดี วี ดี นะครับ แล้วก็อ่านแผ่น ซี ดี นะครับ แผ่นเพลง แผ่นบุรีบูเลไม่เล่นนะครับผม ลองแล้วไม่เล่นนะครับ ใช้งานเป็น ดี วี ดี กับ ซี ดี นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันเลย ซี ดี ก็เล่นทั้งแท้ทั้งก๊อปนะครับ เล่นไว ตัวเครื่องเดิมๆนะครับ เผื่อใครจะเอาไปทำต่อนะครับผม นี่ครับ เล่นไวภาพคมชัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกใสนะครับ มองเห็นแผ่นหมุนได้เลย มีไฟสถานะตรงนี้นะครับ แล้วก็มีไฟคำว่าบุรี สาม ดี นะครับผม ด้านบนเครื่องปุ่มตรงนี้เป็นระบบสัมผัสนะครับ ริ้วรอยน้อยนะครับผม ไฟตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนสถานะได้นะครับผม นี่เป็น นี่เป็นแผ่น ซี ดี นะครับ แผ่นเพลง ประมาณหนึ่งวิเล่นเลย แต่ติด ติดอย่างเดียวนะครับ ติดแค่บูเลไม่เล่นเฉยๆ เผื่อใครจะเอาไปทำความสะอาดหัวอ่านนะครับ หรือว่าเอาไปเช็คอื่นๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นหนังแผ่น ดี วี ดี ก๊อปนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหญ่นะครับ ด้านหลังก็มีช่องต่อครบเลย ต่อแลนเล่นเน็ตได้นะครับ มีเป็น อาร์ ซี เอ Audio แบบ เจ็ดจุดหนึ่ง มีเป็น Optical Out นะครับ เป็น ดี เอ็ม ไอ Out นะครับ Audio Out ก็เป็นแบบสเตอริโอ แล้วก็เป็นแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง เลยนะครับผม นี่นะครับแผ่นก๊อปนะครับ แผ่นก๊อปก็อ่านเร็วนะครับผม หนึ่งถึงสอง วิอ่านเลยไม่เลือกแผ่น ไม่เลือกแผ่นนะครับ ดี วี ดี ซี ดี ไม่เลือก แต่บูเล เท่าที่ผมลองนะครับ แผ่นก๊อปไม่เล่นเลย แผ่นแท้ไม่มีนะครับ แผ่นแท้ไม่มี ไม่มีลองที่ผมไม่มีนะครับ พวกนี้จะเป็น ดี วี ดี นะครับ อันนี้ก็ ดี วี ดี รอยเยอะก็เล่นนะครับผมขายไม่แพงนะครับผม ห้าร้อย ส่ง แปดสิบ บาทนะครับ เครื่องยังใหม่ๆนะครับผม ริ้วรอยไม่มีเลย ก็โอเคนะครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ